เอาล่ะวันนี้เราก็มาอยู่ในแบบ grow a garden กันนะครับผม เป็นแบบที่ดังที่สุดตอนนี้แหละใน Roblox ใครๆก็เล่นนะครับผม เลื่อนไปไหนก็เจอคนเล่น เลื่อนไปที่ไหนก็เจอคนเล่น ผมก็เลยจะมาพาทัวร์สวนของผมในวันนี้กันนะครับผม เราก็จะไปดูกันนะครับผมว่า สวนของผมเนี่ยปลูกพืชอะไรบ้าง เลี้ยงสัตว์อะไรบ้าง แล้วก็เก็บเครื่องมืออะไรบ้างครับผม เอาล่ะก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันนะครับผม โอเค เราเริ่มทัวร์กันเลยดีกว่า และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของหน้าสวนผมนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง แล้วก็มีต้นอะไรบ้างครับผม นี่เห็นไหมหน้าทางเขาก็จะเป็นน้ำผึ้งนะครับผม พอเข้าไปนี่มีร้านน้ำพุด้วย ส่วนตรงนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะครับผม แต่ในอนาคตอาจจะไม่แน่ นี่สนามเด็กเล่น เพิ่งทำสดๆเลยครับผม นี่ พวกเครื่องเล่นพวกนี้จะอยู่ในกล่องอันนี้นะครับผม โอ้ ได้มานั่ง อันนี้แหละ โอ้ ได้เดิมอ่ะ โอ โอเคแทมโพลีนได้อยู่ได้อยู่ โอเค เดี๋ยวผมเอาของวางก่อน เกมนี้นะครับผมนอกจากจะปลูกสวนแล้วก็เลี้ยงสัตว์ได้แล้วเขายังมีให้ตกแต่งสวนเราได้ด้วยครับผมด้วยสิ่งของต่างๆ นี่ นั่งได้ครับผมแต่ยกไม่ได้ <laughs> โอเค สองอันละ พอแล้วมั้งไม่ต้องมีอันที่สามแล้ว โอเคก็พอได้อยู่ ดูเหมือนจะมีแขกมาวะแป๊บ โอเค เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน เดี๋ยวหาของฝากไปหนึ่งครับผม เอาอะไรดี อู้ อะไรเนี่ย สรุปใครครับโอ้โหแหลกแหลกแหลกโอ้โห รายละเอียดมันจะเยอะขนาดนั้นเลย โอเค มาเทเบอรีนละ ดูซิว่ามันจะเด้งไหม โอ้โห คุ้มค่ามาก เด้งให้หน่อยเดียวเอ๊ะ ก็นะ เด้งแค่นี้ก็แค่นี้ มันก็แค่ของตกแต่งนั่นแหละ โอเค พอมาตรงนี้นะผม ลงบ่อน้ำตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มแครอทนะครับผม มีหลากหลายชนิดเลย หลากหลายสายพันธุ์นั่นแหละ เป็นพวกแครอทกลายพันธุ์เนาะ เอาไว้ดูเล่นๆว่าพวกกลายพันธุ์มันมีอะไรบ้าง แล้วก็ตรงนี้เป็นไข่ ลองเปิดดูก่อน ได้เลย ขอดูดีๆ เฮ้ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย ไอตัวนี้ใช่ตัวแรเปล่าแบบ พวกตัวหายากอะ ใช่เปล่า เฮ้ย ผมไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่านะ แต่ว่ามันเหมือนหายากเลยอะ <laughs> เฮ้ย มันจะดวงดีขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค เท่าที่ดูมาแล้วนะครับผม ไข่ที่ขายในร้านค้าสัตว์เลี้ยงเนี่ย ก็มีแค่7ฟองครับผม โอเค ก็ตามนี้ครับผม โอเค ก็มาดูสัตว์เลี้ยงกันก่อนเลยนะครับผมที่ผมมี เริ่มจากที่ผมวางในสวน6ตัว ก็มีตามนี้ครับผม ส่วนสัตว์ที่อยู่ในกระเป๋าผมก็จะมีปลาดาว ซอมบี้ขี่ไก่ นี่ เป็นไง เม่น อันนี้จะตัวใหญ่กว่าที่อยู่ในสวนครับผม แล้วก็กระต่ายสีดำ ซึ่งตัวนี้ก็ไร้ประโยชน์ครับผม อันนี้เป็นไข่ฤดูร้อน ผมยังไม่ได้เปิด ส่วนอันนี้แน่นอนเว้ยของแรที่ฟักได้ยากมั้งนะ อาจจะฟักได้ยากครับผม เดี๋ยวค่อยไป search ในวิกิเอาแล้วกัน <laughs> โอเค ลองเปิดอันนี้ดู ดูซิว่าได้ตัวอะไร แมวเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ดิหนู โอเค หนู ก็ไม่รู้นะว่าหายากเปล่า แต่ว่าก็น่าจะพอได้ครับผม อันนี้ก็วางรอข้างกองไฟนี่แหละ รอฟักครับผม เดี๋ยวเราไปทัวร์สวนกันต่อดีกว่า เสียเวลามากพอละ จะเริ่มจากยังไงดีเนี่ย โอเค งั้นก็เริ่มจากซ้ายไปขวาแล้วกันเนาะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นแบบพวกพืชไร่เนาะ ก็จะมีพวกพริกหยวก ข้าวโพด แล้วก็มะเขือเทศครับผม ก็มีแค่นี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแปลงดอกไม้เนาะ มีหลากหลายชนิดเลยผมก็คิดไม่ออกหรอกว่ามีอะไรบ้าง แต่ก็น่าจะมีดอกบัว แล้วก็ลาเวนเดอร์อะไรอย่างเงี้ย ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นพวกพุ่มไม้นะครับผม ก็คือตรงนี้เกือบทั้งแถบอะครับผม เป็นพวกพันธุ์เบอร์รี่นะครับผม อันไหนที่มันเป็นทรงแบบพวกเชอร์รี่เบอร์รี่อะไรต่างๆนานา ผมก็เอามาไว้ตรงนี้ครับผม อันไหนที่มันลงท้ายเบอร์รี่แหละ ผมก็เอาไว้ตรงนี้ หรือไม่ก็รูปทรงเบอร์รี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นองุ่นเนาะ โอเค ลืมตรงนี้เลย ตรงนี้ก็เป็นดงไผ่นะครับผม ที่ผมสร้างมาแบบนมนานเลย ส่วนต้นไผ่โค้งก็มีแค่ต้นเดียว ก็ต้นนี้แหละ ตรงนี้เรียกว่าอะไรเดียเรียกทะเลจำลองแล้วกันเนาะ ชายหาดจำลอง ก็จะมีพวกเสื่อไว้นั่งตรงนี้ หรือนอนก็ได้ นั่นแหละ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกที่นั่งเอาไว้กินของต่างๆเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นชายหาดจำลองเสียดายไม่มีทรายเนาะ อันนี้กระติก แต่ตรงเนี้ยเสียดายมันนั่งไม่ได้อะครับผม มันก็เลยได้แค่จำลอง แล้วก็ข้างหลังชายหาดนี่ก็จะมีต้นมะพร้าวนะครับผม 4ต้น ตรงนี้ก็จะเป็นแตงโมกับฟักทอง นั่นแหละ นี่ก็จะเป็นเห็ดนะครับผม มีแค่2สายพันธุ์เนาะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นพวก pineapple แล้วก็จะมีแอปเปิลอีกนานาชนิดเลย อันนี้แอปเปิลธรรมดา เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูนะครับผมว่าผมปลูกแอปเปิลอะไรบ้าง ตรงนี้โอเคซูมกัน ก็จะมีไอ้นี่ด้วย moon melon ซึ่งผมเห็นคนเขาทำโคตรใหญ่เลยทำได้ไงวะ อันนี้แน่นอน sugar apple เว้ย ของหายาก อันนี้ผมซื้อมาจากตอนแอดมินเขาเสกให้ในร้านอ่ะ โคตรใจดี โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น green apple เนาะ โอเค ถือว่าครบนะครับผมสำหรับโซนซ้าย ต่อไปเราก็จะไปดูตรงขวาบ้าง ตรงขวาก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม มีเป็นพวกต้นไม้ที่น่าจะมีในไทยอยู่บางสายพันธุ์นะครับผม ซึ่งก็จะมีต้นมะม่วงนะครับผม นี่ ไม่รู้ว่ามีในไทยเปล่านะ อันนี้ ต้นพีช พวกต้นไม้คนนี้ผมปลูกไว้ซ้อนกันเยอะมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นลูกแพรนะครับผม อันนี้กล้วยเลือด ไม่รู้ว่ามีในไทยเปล่านะ แต่ไม่น่ามีครับผม แล้วก็จะเป็นกล้วยธรรมดาด้วย ติดกันเลย อันนี้อะโวคาโด ก็น่าจะมีอยู่ในไทยครับผม ไม่รู้ว่าปลูกจังหวัดไหน โอเค มาตรงนี้ก็จะมีทางขึ้นนะครับผม แต่เดี๋ยวค่อยขึ้นทีหลังแล้วกัน โอเค ตรงนี้เหมือนเดิมครับผม ฟาร์มแครอทนานาชนิดก็ตามที่บอกไปต้นคลิปนั่นแหละ อันนี้ก็จะมีแครอทป่าด้วย ก็บอกไปหมดแล้วตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับผม ว่ามีอะไรบ้าง นี่ผมสร้างทางขึ้นไปแล้ว แล้วผมก็จะใช้ต้นไม้พวกนี้นะครับผมในการปีนขึ้นไป ซึ่งมันก็ปีนได้แหละนะ ตัวมี skill พอ นี่ตรงนี้ก็จะยากขึ้น ดูสิว่า อุ้ย ทอร์นาโด โอเค มันไม่ทำอะไรหรอก เนาะ อาจจะไม่ทำอะไรนะ เกมนี้เป็นเกมชิวๆนะครับผม ไม่มีภัยพิบัติอะไรร้ายแรง ปลูกผัก โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น obby นะครับผม อุ๊ย เป็น obby ที่ผมสร้างเองกับมือเลย ถ้าว่าตัวเองแพ้นี่มันจะดูอายหน้าอย่างเงี้ยไม่รู้เลยเว้ย เพราะงั้นก็ถ้าว่าผมชนะ obby นี้ได้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยกันนะครับผม มา ลองกันอีกรอบหนึ่งครับผม ไอ้รอบนี้มันต้องได้แล้ว มันไม่ตกหรอก มั้งนะ แม่ง มา take 3รอบนี้ไม่ได้ไม่รู้พูดยังไงแล้ว ตั้งใจตั้งใจ ชิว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  ได้อยู่ได้อยู่ ตรงนี้ก็จะกระโดดไกลขึ้นนะผมยากขึ้น ปึ๊บโอเค เอ๊ะได้ยังได้ เออได้ละนี่เส้นชัยครับผม เข้าเลยแล้วก็แตะถ้วยครับผมเป็นผึ้ง อ่ะ ก็นะครับผม ซึ่งจุดจบที่แท้จริงก็ไม่ใช่ตรงนี้หรอก จุดจบที่แท้จริงก็คือ นั่นแหละเห็นไหม ไอ้ตรงที่มันเป็นเศษรังผึ้งอะ ชิ้นส่วนรังผึ้ง ถ้าผมกระโดดลงตรงนี้ นี่ถือว่าจบครับผม แบบนี้ เป็นไงล่ะ สุดยอดไหมครับผมทุกคน เนาะเพราะงั้นก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม ก็นี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของสวนผมแล้วแหละ ไม่น่ามีอย่างอื่นละ พาทัวร์หมดแล้วผมก็ไม่รู้จะทำอะไรเลย เพราะงั้นผมก็แถมให้สักหน่อยแล้วกัน ซึ่งสิ่งที่ผมจะเอามาประเมินผลไม้ของผมทั้ง 5 อย่างนี้ นั่นก็คือ ราคาแล้วก็ความใหญ่ครับผม ดูจากกิโลแล้วก็ความสูงด้วย โดยผมจะใช้ขอบแมปในการประเมินด้วยครับผม เพื่อจะได้รู้ความสูง เริ่มจากแบมบูกันเลย 15.30 กิโล ก็สูงยันข้างล่างเลยครับผม เป็นบ้องเลย อันนี้จะใหญ่กว่าแบมบูทั่วไปนะครับผม ที่ผมชอบ ไม่มีการกลายพันธุ์ไม่มีอะไรครับผม แค่ความสูงเป็นเอกลักษณ์เฉยๆ ต่อไปเป็นเห็ดนะครับผม อันนี้ก็เป็นความสูงเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันครับผม แต่ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรามาวัดกัน แต่อาจจะราคาดีแหละ ใครจะไปรู้ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงนะครับผม อันนี้ผมชอบเพราะว่ามันเป็นสีเหลืองคล้ายๆกับมะม่วงน้ำดอกไม้บ้านเราอะหวานดี แถมมันก็เขียนแต่ว่ากลายพันธุ์จากน้ำผึ้งด้วย ก็นะ มะม่วงน้ำดอกไม้ ชัดเจน นี่แหละที่ผมชอบเพราะ อาจจะราคาดีด้วย อันต่อไป อันนี้ ไม่รู้ว่าจะเอาอันไหนก่อนเลย เพราะว่าอันสุดท้ายมันหนักมาก นี่เห็ดทองนะครับผม อันนี้น่าจะราคาดีแล้วก็ทำอะไรได้ดีเลย มันเป็นสีทองผมเลยชอบครับผม อาจจะราคาดีด้วยนะ นั่นแหละที่ผมชอบ อันสุดท้ายนะครับผม ไม่พลาดไม่ได้ มูนเมลอนยักษ์ครับผม มาจากศูนย์ผมเอง ไม่รู้มันโตขนาดนี้ได้ไงเนี่ย งง โอ้โห นี่เห็นไหมโคตรใหญ่เลย โอเค เดี๋ยวเรามาประมวลราคากันนะครับผม เริ่มจากไอ้แบมบูนี่ก่อนเลย โอเค ราคาเท่าไหร่ 58,000โอเค อันนี้ล่ะ โอ้280,000เอ้ย208,000โอเค มาดูมะม่วงน้ำดอกไม้บ้าง ดูซิว่าราคาเท่าไหร่ 26,000โอเค ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้ล่ะ ราคาเท่าไหร่ โอ้ เชี่ย30 ล้าน เอาเรื่องครับผม มาดูของนี้บ้าง 960,000โอเครู้เหมือนเราจะได้ลำดับแล้วนะครับผมว่าต้นไหนจะเป็นอันดับสูงสุด เรียงเลย มะม่วงน้ำดอกไม้ก็อันดับ2นี่ตามนี้ครับผม อันดับแรกก็จะเป็นแบมบูนะครับผม เป็นอันดับที่5เลย อันนี้อันดับ4อันดับ3อันดับ2แล้วก็อันดับ1ครับผม ยกให้เป็นเข็มทอง สุดยอด เห็ดเข็มทองเนาะ โอเค ก็ประมวลราคาเรียบร้อยแล้ว ก็ตามนี้ครับผม ก็นั่นแหละ โอเค ก็จบการประมูลไปแล้ว โอ้โหเมล็ดเต็มเลย ไม่รู้จะทำอะไรเลยเนี่ย อย่างพวกมะม่วงอันเนี้ย ยังไม่ได้ไปปลูกเลย เดี๋ยวผมไปปลูกก่อน โอเค มีถุงเมล็ดด้วย Summer Seed Pack มาลองหมุนดู แคนตาลูปอ่ะ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ ตอนนี้ผมยังไม่มี โอเค ถือว่าใช้ได้ครับผม อ่ะ สำหรับต้นแคนตาลูป เดี๋ยวค่อยไปปลูกทีหลังแล้วกันเนาะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ถ้าว่าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด sub เพื่อเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับผม เอาล่ะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าผมว่าจะทำ part 2ต่อเปล่า แต่ว่ายอดมันดีผมก็ทำอ่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ใครที่ชอบก็นั่นแหละ <coughs> บอกไปแล้วรอบละ เอาล่ะ วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับผม ไปละ โชคดีนะทุกคน